ว่า อ๋อมาถูกแล้ว
วันนี้พวกเราชาวเขตพระโขนง มาทำจิตอาสาทำความสะอาด คลองมอญ ในซอยวชิรธรรม 29/2 นะคะ เดี๋ยวไปดูในคลองกัน ในคลองนี้ผักตบ หนาแน่นมาก ตรงนี้แหนเยอะ หญ้าเยอะ
ก็คุณว่าค่ะที่มาร่วม
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าภาพมื้ออาหาร
กิจกรรม
ผมอยู่ทับแก้วครับ
มื้อกลางวัน
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
อยู่กับพี่เล็ก
วันนี้อุดมสมบูรณ์เดี๋ยวไปทานอาหารที่ทับแก้วกัน
รบกวนขยับรถให้ผมหน่อยผมจะเอารถเข้ามา ครับผม
เดี๋ยวด้านนู้น เดี๋ยวไปดูขยะด้านนู้นกันนะคะ
จะให้ถอยเข้ามาปึ๊บแล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาขนขึ้นได้เลย
มาเก็บกิ่งไม้
เดี๋ยวไปทิ้งที่อ่อนนุช
ได้ค่ะ
ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับจัดการเลย
เชิญเลยค่ะพี่มาเลยค่ะ
ไปค่ะไปดูขยะในคลองกัน
หาตัวแก
เดี๋ยวเราขยับเข้า
ผักตบหนาแน่นมาก วันนี้ฝ่ายรักษาเขตพระโขนงสำนักระบายน้ำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา มาทำความสะอาด คลองมอญตรงนี้เรียกว่าคลองมอญนะคะเห็นไหมคะ นะผักตบหนาแน่นมากตอนนี้สำนักระบายน้ำ เป็นเจ้าหน้าที่30ท่านที่มาร่วมทำความสะอาดกันในวันนี้ ชมไปเรื่อยๆนะคะชมไปเรื่อยๆความสะอาด คลองมอญกันที่ซอยวชิรธรรม 29/2
เอาเครื่องตัดสะพายให้ผอหน่อย
เฮ้ยมากันเร็วๆนะคะเห็นรกๆอย่างนี้เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกที สะอาดมากๆเปิดทางน้ำไหลนะคะน้ำจะได้ไม่ท่วม ขณะนี้ท่านผอ.และเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชน
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ หลายๆหน่วยงานน้องๆรักษาความสะอาดช่วยกันนะคะตอนนี้กำลังช่วยกัน
พี่ล้อเอาสะพายไป